สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง กลับมาพ้อกับการพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างเนาะค่ะ กลับมามื้อนี้นะคะ มาพ้อกันในวันพุธที่ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ มีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ทิศทางลมนะคะ เป็นลมแปรปรวน สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดในช่วงบ่ายของมื้อนี้นะคะเราคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ สามสิบถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดในมื้ออื่นเช้านะคะเราคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะสำหรับการคาดหมายลักษณะอากาศในอีก เจ็ด มื้อข้างหน้านะคะ จะเห็นได้ว่าในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบหก กันยายนนะคะ ภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ ก็ยังจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ สี่สิบถึงหกสิบ ของพื้นที่นะคะ แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง ลมเป็นลมแปรปรวนนะคะ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะเราคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะเราคาดหมายกันไว้จะอยู่ที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะ แล้วก็ช่วงที่สองนะคะ ช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ กันยายนนะคะ ภาคอีสานตอนล่างของเรานะคะ ก็ยังจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ หกสิบถึงแปดสิบ ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ลมเป็นลมทิศทางแปรปรวน สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิสูงสุดนะคะเขาคาดหมายไว้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดนะคะเขาคาดหมายกันไว้ก็จะอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียสค่ะ ค่ะก็อยากจะฝากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ดูแลสุขภาพของเจ้าของและกะระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดจากฝนฟ้าคะนองที่จะเกิดขึ้นนะคะ และกะ ระวังระวังอันตรายจากฝนตกสะสมอาจจะเกิดน้ำท่วมหรือว่าฝนน้ำป่าไหลหลากเกิดขึ้นได้นะคะสำหรับมื้อนี้นะคะ การพยากรณ์อากาศของศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้พ้อกันอีกเทื่อในมื้ออื่นเช้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน